สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ฮาคนดอยก็จะพาท่านผู้ชมมาทำเป้ที่ใช้สำหรับหยอดปุ๋ยนะครับ สามารถนำมาใช้หยอดปุ๋ยข้าวโพดหรือว่าพืชชนิดอื่นๆได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลย อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะมีท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่งทับสอง นะครับ ยางในมอเตอร์ไซค์เก่าตัดเป็นเส้นๆ กระสอบปุ๋ยชั้นนอกและชั้นใน กระสอบปุ๋ยที่ไม่ได้ใช้ เลื่อยสำหรับตัดท่อ กรรไกรสำหรับตัดถ้าไม่มีก็สามารถใช้มีดได้ วิธีการทำก็ง่ายๆ ให้เรานำกระสอบที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาตัดให้เป็นแผ่นๆที่ใช้สำหรับไว้สะพายหลัง ความกว้าง สาม นิ้วมือกำลังดี จากนั้นนำกระสอบที่เราเตรียมไว้นำมาตัดมุมด้านล่างด้านใดด้านหนึ่ง โดยให้มีความกว้างพอที่จะนำท่อ พี วี ซี ยัดเข้าไปได้ จากนั้นก็นำกระสอบมาเจาะรูทั้งสองฝั่งตามคลิป เสร็จแล้วให้เรานำสายสะพายที่เราเตรียมไว้นำมามัดเข้ากับรูทั้งสองฝั่งได้เลย เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็นำถุงกระสอบด้านในนำมาตัดด้านใดด้านหนึ่งเหมือนกัน เสร็จแล้วก็นำไปใส่ในกระสอบ แล้วหันเหลี่ยมทางรูเป็นทางด้านเดียวกัน เสร็จแล้วก็นำท่อ พี วี ซี ยัดเข้าไป โดยยัดเข้าไปให้ลึกอยู่ประมาณ สี่ นิ้วมือของเราก็พอ จากนั้นก็ให้เรานำยางในรถที่เราเตรียมไว้นำมารัดให้แน่นเพื่อปิดช่องว่างให้เรียบร้อย และวิธีการมัดจบยางรัดก็ทำวิธีตามคลิปได้เลย รับรองแน่นแน่นอน จากนั้นนำปลายสายสะพายที่เหลือนำมารัดติดเข้าด้วยกันได้เลย เสร็จแล้วก็หาตำแหน่งตัวบังคับปุ๋ยตามความถนัดของแต่ละคนได้เลย เมื่อรู้ตำแหน่งแล้วให้เรานำเลื่อยตัดลงไปครึ่งหนึ่งหรือใกล้เคียงก็ได้ จากนั้นให้นำเลื่อยมาตัดเฉียงให้เป็นลักษณะแบบนี้เลย สำหรับวิธีการมัดสายสะพายเข้ากับปากกระสอบ ผมจะขอสาธิตกับอีกกระสอบหนึ่งเพราะว่าผมได้ทำการใส่ปุ๋ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการมัดปากกระสอบนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็แค่ให้เรานำสายสะพายของเรานะครับ มาทำเป็นบ่วงแบบนี้ แล้วก็นำไปสวมที่ปากกระสอบปุ๋ยได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับ แค่นี้เราก็ได้สายสะพายที่ใช้สำหรับหยอดปุ๋ยของเราแล้วครับ หรือใครอยากจะเก็บปากกระสอบปุ๋ยให้ดีกว่านี้กลัวจะโดนฝนนะครับ ก็สามารถดึงสายสะพายของเราออกมาแล้วก็ทำการยัดเข้าไปให้เป็นรูปตัว ยู กลับหัวได้เลยนะครับ แค่นี้เราก็หมดปัญหาเรื่องฝนแล้วล่ะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ